มานี่เร็ว ตามมา รับทราบ ตามมา รับทราบทราบ ตามมา รับทราบ ตามมา รับทราบ พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว เยี่ยมเลย ช่วยด้วย อดทนนะ รับทราบ
Double kill.
มันไม่มีคนละ
พบศัตรูแล้ว
ตกเฉย
พบศัตรูแล้ว
มามามาที่มาที่ซุปนี้มาที่ซุปนี้อะเหรอ มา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  ผมยื้อเวลาให้
พบศัตรูแล้ว
หลังผมเตรียมไม่วิ่งละหลังเตรียมไม่หลังเตรียมเลย
ของอยู่นี่
ตัวใครตัวมังเด้อ มีพี่รออะไรมาทำไมอ่ะพี่ ข้างหลังผมมาเต็มเลย ใครอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ละ เดี๋ยวสิบหายเลยผมวิ่งมาเนี่ย
ฉันต้องการกล่องยา เยี่ยมเลย Thanks.